ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ผมจะมา เล่นเกม Pac-Man นะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือ ไม่ใช่อะไรครับ ที่มันเงียบๆขนาดนี้เพราะผมอยู่ในผ้าห่มเพราะผมเพราะด้านนอกมันมี เพราะว่าด้านนอกเขาคุยกันนะ แล้วแม่งโอ้โห เสียงมันดังนะครับก็เลย ต้องมาอยู่ในผ้าห่มพยายามไม่ให้ มีเสียงให้มากที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เห็นผมทำคลิปก่อ ทำคลิปต่อก็คือ ก็คือน่าจะ น่าจะไปอยู่ในโรง <laughs> น่าจะไปอยู่ในโรงแล้วครับ โอเค ถ้าเกิดผมไม่ทำคลิปต่อถึงว่าผมอยู่ในโรงแล้ว <laughs> นะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะอัดไม่มากนะครับ แพ้ตอนไหนคือคลิปจบตอนนั้นนะครับ โอเค จบไปแล้วจบไปแล้วเลเวลหนึ่ง โอเค เดี๋ยวต่อ เพราะว่าตอนนี้โคตรร้อนเลย นะครับ คลิปก็อาจจะไม่ยาวมากเนื่องจาก เนื่องจากที่ว่าถ้าเกิด ชนะตอนไหนแล้วคือจบตอนนั้นเลย นะครับ เข้าใจ โอเค แดกไม่ง โอเค รอมันมาก่อน อืม แดกเลย เอ้ยเอ้ยสตรอเบอรี่โอ้กูจะไปแดกสตรอเบอรี่ ปัง เรียบร้อย มีอะไรรบกวนนะครับ ถ้าเกิดผม game over ตอนไหนนั่นก็คือผม แพ้ตอนนั้นนะครับโอเค เล่นกันเลย โอ้โหเหงื่อแม่งแตกขึ้นมาเดี๋ยวกินน้ำก่อน อืมอืมอืม จะเริ่มแล้วไป โอเค ตอนนี้ยังปกติดี ยังไม่มีอะไรมาเฮ้ย ไอ้เชี่ย ไม่มีแล้วสัตว์ ผมมีแผนสำรองนะถ้าเกิดว่า ผมตาย เฮ้ยเหี้ยไม่ได้ เออ นี่ได้แดกแล้ว เหี้ย เหี้ย จะจะอ้า ถ้าเกิดผมตายอีกรอบผมจะแพ้ไหมเนี่ย อ้าวชีวิตอีกแล้วเท่าเดิมอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้แม่ง เป็นสามใช่ไหม โอเค พยายามให้มากที่สุดนะครับ ผมจะพยายาม เล่นให้ห้าม game over ช่างแม่งเถอะแม่งเหลืออีกหลายชีวิตเลยเนี่ย มาดิ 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 โอเค จะ game over ไหมว่าแม่งเหลือแค่สองชีวิต ถ้าเกิดมันมีหนึ่ง ถ้าเกิดมันมีไอตัว ไอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวชี้ให้ดูนะ เดี๋ยวชี้ให้ดูมันจะเป็น อะ โอเค เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูถ้าละกันนะ มันจะเป็น มันจะขึ้นประมาณ อะไรวะเนี่ย โอเค เนี่ยมันจะขึ้นประมาณตรงเนี้ย โอเคนะ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย นะครับ จะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับ มันจะขึ้นประมาณตรงนั้นนะครับ ที่ผมบอก ใช่ ถ้าเกิดผม game over คือไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย no ไอ้ game game over โอเค คลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย